ก๊อดจิชวนใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด ตอนขับรถด้วยความเร็วคงที่ช่วยประหยัดน้ำมัน หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้ว การรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอ เป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ และรถแต่ละคันก็จะมีระดับความเร็วที่ประหยัดน้ำมันสูงสุดไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าเกินไป หรือขับเร็วเกินไปก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ